สวัสดีค่ะ ทำไมรู้สึกมันถึงหนาวขึ้นทุกวันไม่รู้นะคะ ตอนนี้บีมอยู่ที่ gandou โคนะคะเอ่อ rest house นะคะที่จังหวัดอิวาเทะนะคะ จากโมริโอกะก็ขับรถมาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนิดๆนะคะ แล้ววันนี้ค่ะมีกิจกรรมที่ทุกคนจะต้องสนใจมากแน่ๆค่ะ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่บีมมาทำเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ตอนนี้ลบสี่องศาค่ะ และเรากำลังจะไปตกปลากันค่ะ เป็นปลาวาคาซากินะคะ ว่าเป็นปลาตัวเล็กๆที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบอะไรอย่างนี้นะคะ บิมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวพอตกได้เนี่ยเขาจะเอาไปทอดเทมปุระให้กิน ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ไปเลย หนัก <laughs> ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราอยู่บนทะเลสาบแล้วนะคะ ไม่บอกก็รู้ใช่ไหมว่าหนาวขนาดไหน ก็เป็นทะเลสาบที่มันแข็งเป็นน้ำแข็งนะคะ แล้วก็มีหิมะทับถมกันมากมายค่ะ และรู้ไหมคะว่าข้างล่างนี้มีปลาชนิดหนึ่งอาศัยอยู่นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะตกกันนะคะ ขอถอนตัว <laughs> ถอนตัวตั้งแต่ตอนนี้ได้ไหม เดินเป็นเพนกวินแล้วเนี่ย และนี่ก็คือเต็นท์ของเราค่ะ เป็นเต็นท์ใหญ่นะคะสำหรับหลายคน แต่ไม่รู้จะได้ปลาไหมนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปตกปลาข้างในกัน โอ้สวยมากๆเลย ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราจะทำการขุดรูค่ะ เพราะถ้าไม่ขุดรูนะคะ มันก็จะลงไปที่ทะเลสาบไม่ได้นะคะ นี่ก็คืออุปกรณ์ในการทำรูตกปลานะคะ ก่อนอื่นเราก็จิ้มเข้าไปนะคะ เขาก็บอกให้เราหมุนนะคะ เอาเลยโคอย่างนี้มั้ยอ๋อ หมุนอย่างนี้ อ๋อ อ่า มันก็จะค่อยๆทะลวงลงไปนะคะ เฮ้ย これどうかなお願いしてもいいですか <laughs> ได้ยังเนี่ย โอ้ โหมันต้องแบบนี้นะคะ หัวพี่กระจุยแล้วเนี่ย โอ้ อย่างนี้นี่เอง ได้รู้แล้ว แล้วเห็นเขาต้องใช้อันนี้ตักน้ำแข็งออกมานะคะ เอามากินไม่ใช่นะคะ ไปค่ะ เราจะต้องตกปลากันในรูนี้นะคะ อุ้ย มันแข็งเร็วมากเลยอะ เอาไม่ออก นี่มี อาหารปลานะคะ เป็นหนอนน้อย เราต้องจับมันใช่ไหม ค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็กำลังหย่อนเบ็ดลงไปนะคะ เขาบอกว่าให้หย่อนลงไปจนสุดนะคะ แต่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะสุดที่ไหนนะคะ ตอนนี้ติดเหยื่อเข้าไปแล้วนะคะ เป็นหนอนสีชมพูสี่ตัว สามสี่ตัวนะคะ โหมียาวมากๆเลยค่ะ นี่ลงไปหลายเมตรแล้วนะคะเนี่ย
こう上げたり下げたり。
อ๋อ วู้魚が来たらなんか感じますか？
うん、プルプルっときたら、キュッとやって。 <laughs>
อ๋อเอ้ยโอเคครับ นั่งรอต่อไป <laughs> โอเค อันนี้นะคะ เหมือน เหมือนจะได้แล้วนะคะ <laughs> แต่เรามาดูว่ามีอะไรติดหรือเปล่า อะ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 ไม่มีอะไรเลยนะคะ ลงไปใหม่ และตอนนี้นะคะเราก็ตกไปแล้วนะคะหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ เกินแล้วสี่สองชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้เฮือกสุดท้ายจะมีปลาหรือเปล่า ยังไม่เห็นหน้าปลาเลยว่าหน้าเป็นยังไง เออขึ้นมาแล้ว ลงมา มันมันกระดุกกระดิกค่ะหนึ่งสองสามฮึบเย้ <laughs> มีแต่เหยื่อวันนี้อะค่ะอาจจะเป็น <laughs> วันที่เราไม่ทำบาปนะคะ <laughs> ตกไม่ได้สักตัวนะคะ เขาก็บอกว่าปกติเนี่ยการจะตกได้เต็นท์ละตัวสองตัวนะคะ หรือว่าบางทีโชคร้ายมากๆนะคะ ก็อาจจะไม่ได้สักตัวเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถึงวันนี้เราจะตกไม่ได้นะคะ เราก็มีเขาก็มีปลาวาคาซากิเทมปุระให้เรากินนะคะ เราก็ไปกินเป็นเทมปุระก็ได้เนาะที่แบบตายแล้วนะคะ อันนี้ก็ถ้าใครสนใจนะคะ มันเป็นกิจกรรมที่ท้าทายดีนะคะสำหรับใครที่ชอบชื่นชอบการตกปลานะคะ หรือว่าอยากลองนะคะ บนทะเลสาบหิมะอะไรอย่างนี้บิวคิดว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถึงแม้จะตกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ได้มาแบบฝึกเจาะรูกลางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปทานเทมปุระกันเลยดีกว่าไปเลยหลังจากที่เราตกปลาไม่ได้นะคะ <laughs> เขาก็ให้เรามาเขียนลายเซ็น เวลาที่มีคนที่มีชื่อเสียงนะคะ ที่ญี่ปุ่นมาเนี่ยเขาจะมีร้านอาหารและเขาจะมีใบชิคิชิไว้ตามบ้านนะคะ เขาก็อยากจะให้เซ็นนะคะ แล้วก็เขาก็จะแปะประดับไว้ที่ร้านนะคะ ว่าวันนี้มีใครมาบ้างอะไรอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวบีมเซ็นของบีมนะ โอเคนี่เป็นไงคะ น่ารักไหมเดี๋ยวเขาก็จะไปติดที่ร้านนะคะ แล้วก็จะเป็นประวัติการว่ามีคนไทยเคยมาตกปลาที่นี่ แต่ตกไม่ได้สักตัวนะคะ มาแล้วค่ะอาหารนะคะ และนี่ค่ะ ปลาที่เราตกไม่ได้สักตัว มันตัวเล็กขนาดนี้เองอะ เดี๋ยวเราชิมปลานี่ก่อนดีกว่าค่ะ ปลาวาคาซากินะคะ อันนี้มีซอสสำหรับปลาวาคาซากิโดยเฉพาะด้วย ตาตากิมาทานแล้วนะคะ หน้าตาน่ารัก ไม่มาติดเบ็ดเราสักตัว ปิ้ว อ๋อ มีฉีดเอางี้ อืม อืม อร่อยอ่ะ กินได้ทั้งตัวเลยนะคะ กรอบๆ แล้วก็มีรสของปลานี่แหละ เออ แต่อร่อยอ่ะ มันๆมากเลยอ่ะ เออเอออันนี้ดีแฮะ คนเนาะ <laughs> นี่ ต้องมาลองเองค่ะ จะได้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง แต่ว่าบีมชอบมากเลยนะ อร่อยมาก เสียดายเนาะตกไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ตกไม่ได้ก็ยังมีให้กินนะคะ ค่ะ แล้วก็มีนี่เลยค่ะ โซบะนะคะ วันนี้เป็นโซบะหน้าเห็ดนะคะ เห็ดเทมปุระทอด ต้องกินก่อนเส้นอืดนะคะ อากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ ได้ถ้วยร้อนๆมาช่วย <laughs> ทำให้รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาเลยค่ะ อุ้ย ฟินมาก เพราะตอนนี้หนาวมากนะคะ อร่อย อร่อย ค่ะ แล้วนะคะ พอเรากินเสร็จนะคะ เจ้าของร้านเขาก็เอาไอติมมาให้ค่ะ อย่างนี้นะคะ เรียกว่า soft cream นะคะ หรือออกเสียงภาษาญี่ปุ่นว่า soft cream นะคะ แต่ว่ากินท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้หนาวมากๆ นี่ค่ะ แล้วเรามีอันนี้นะคะ จะซื้อไปอร่อยมากๆนะคะ น้ำปลาจากปลาวาคาซากินะคะ ที่เราไปตกมาเมื่อกี้นะคะ เขาเอามาทำเป็นน้ำปลานะคะ ผลิตจากที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเป็นของรางวัลให้กับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับใครที่ดูคลิปอย่าลืมติดตามนะありがとうございました。すごく美味しいです。ありがとうございました。バイバイไปแล้วนะคะ กลับค่ะ กินไอติมท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บต่อค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับการตกปลากับบีมรอบนี้นะคะ แต่เรายังไม่จบกิจกรรมสนุกๆกันแค่นี้นะคะ เรายังจะไปเทศกาลหิมะกันนะคะ Snow Festival กันต่อนะคะ แล้วก็จะมีกินเนื้อแกะด้วยนะคะ ตามมาเลยค่ะ เฮ้ยหนาวอะไรอย่างนี้ มีคนวิ่งตามเต็นท์ที่ปลิวลอยไป <laughs> ลมแรงมากนะคะตอนนี้ นู่นภูเขาอิวาเทะนะคะ สวยมากๆเลยอะ นี่น่ากินไหม มีมังกรอยู่หนึ่งตัว หนักมากเลยอะ เราต้องไปที่เบอร์ยี่สิบเอ็ด เรามีเนื้อแกะเนื้อวัว <laughs>